Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.
สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการเล่นสายผสมนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูนะครับว่าสายผสมเป็นยังไง ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้ไอเทมนะครับ ผมมีโค้ดไอเทมมาแจกนะครับ ก็แค่ให้เพื่อนร่วมตอบคำถามนะครับว่าเพื่อนๆชอบเล่นแบบไหนนะครับ ระหว่างนะครับ สาย Critical Damage นะครับ สาย Skill Amp นะครับ หรือว่าสายผสมแบบผมนะครับ ก็ให้ตอบคำถามที่ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอส่งให้ผมทางเพจเกมมือถือเล่นหาเงินนะครับ ผมก็จะส่งโค้ดไอเทมไปให้ ซึ่งโค้ดไอเทมที่ผมจะส่งให้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นรางวัลนะครับ Blessing Breed Superior นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ในตลาดนะครับ ขายกัน สองร้อย กว่า M นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ก็ร่วมกิจกรรมกันเลยนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมดีของเกม Cabal Mobile กันก่อนนะครับสำหรับเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็มีกิจกรรมล็อกอินนะครับ รับรางวัลฟรีทุกวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับสำหรับกิจกรรมที่รับไอเทมทุกวันนะครับ โดยให้เรานะครับทำการล็อกอินนะครับ เราก็จะได้ไอเทมฟรีมากมายนะครับ ทั้งในส่วนของชุด costume นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ น้ำยาเพิ่ม เอส พี และกล่องที่จะให้เราลุ้นในส่วนของไอเทมต่างๆด้วยนะครับ โดยกล่องที่จะให้เราลุ้นไอเทมต่างก็จะมีกล่อง Login Box นะครับ ซึ่งเราจะได้ในวันที่ เจ็ด วันที่ สิบสี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ โดยการล็อกอินต่อเนื่องก็ได้รางวัลอีกเหมือนกันนะครับ ก็จะมีการล็อกอินต่อเนื่อง ห้า วัน สิบ วัน สิบห้า วัน แล้วก็ ยี่สิบ วันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ไอเทมฟรีทุกวันก็อย่าลืมมาล็อกอินกับเกม Cabal Mobile กันเลยนะครับ เอาละครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสายผสมกันบ้างว่ามันจะแตกต่างกับสาย Critical Damage แล้วก็สาย Skill Amp ยังไงนะครับ โดยปกตินะครับถ้าเกิดเป็นสาย Critical Damage นะครับ แน่นอนว่าใครที่เล่นสาย Critical Damage เนี่ยจะต้องมีในเรื่องของ Critical Rate เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่ง Critical Rate ที่เขาให้ไว้นะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำในส่วนของค่า Critical Rate เนี่ยให้ใกล้เคียงกับ ห้าสิบ ให้มากที่สุดนะครับ หรือนะครับถ้าเกิดใครมี Max Critical นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ Max Critical Rate เพิ่มขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นเพิ่มขึ้นไปเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Critical Damage นะครับ ตัวนี้ก็จะมีผลถ้าเกิดว่าเราโจมตีติด Critical นะครับ เจ้าตัว Critical Damage ก็จะแสดงผลด้วยนะครับ ในส่วนของ Skill Amp นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sword Skill Amp Magic Skill Amp นะครับสำหรับสายนี้นะครับก็จะเป็นสายที่ โจมตีนะครับ หรือว่าออก skill นะครับ จะทำให้การออก skill มีความรุนแรงนะครับ แต่ว่าสำหรับสายผสมอย่างผมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ในส่วนของไอเทมที่ผมใช้นะครับ ก็ปกตินะครับจะเป็นชุดตัวนี้นะครับ แต่ว่าที่เห็นด้านซ้ายของผมนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นชุดที่อยู่ในช่วงกิจกรรมนะครับ ผมก็เลยใส่ก่อนนะครับ แต่ว่าโดยปกติถ้าชุดพวกนี้มันหมดเวลานะ ผมก็จะกลับมาใช้พวกนี้นะครับ โดยจะเน้นไปที่ skill amp เป็นหลักนะครับนี่ครับ skill amp บวกเจ็ดนะครับ ก็จะเน้นในส่วนของ skill amp ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Critical Rate นะครับ ผมก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือพยายามทำ Critical Rate ให้สูงที่สุดนะครับ อย่างที่ผมทำตอนนี้นะครับ ก็คือ Critical Rate จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือเต็มเลยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราโจมตีนะครับ ถ้าเกิดโดยปกติถ้าเกิดไม่ติด Critical Rate นะครับ เราก็จะได้ความแรงของ Skill Amp นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดติด Critical Rate นะครับ เราก็จะได้ความแรงทั้งของในส่วน Skill Amp แล้วก็ในส่วนของ Critical Damage ไปด้วย เรียกได้ว่าเพิ่มความแรงคูณสองนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดเราไปใส่ในส่วนของ Skill Amp ทั้งหมดเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ เพราะว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบแบบไหน และอีกหนึ่งสาเหตุนะครับว่าทำไมที่ผมถึงต้องเพิ่ม Critical Rate ให้ถึง ห้าสิบ อาจจะเอาแค่ สี่สิบ ก็ได้นะครับ คือผมต้องการที่จะให้ออก Critical Rate บ่อยๆนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาที่โจมตีติด Critical แล้วนะครับ รู้สึกว่ามันสนุกนั่นเองนะครับ ก็เลยทำในส่วนของ Critical Rate เนี่ยให้สูงๆไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากเล่นสายผสมเหมือนผมก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่สุดทั้งสองทางนะครับ ไม่สุดเหมือนกับสาย Critical Damage ที่โจมตีติด Critical Damage แล้วโจมตีแรงไปเลยนะครับ แต่ว่าแบบนั้นก็มีข้อเสียนะครับ ก็คือถ้าเกิดโจมตีไม่ติด Critical Rate นะครับ Critical Damage ก็จะไม่มีผล แต่ว่าถ้าเกิดใครเล่นสาย Skill Amp นะครับ ถามว่า Skill Amp ก็ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ติด Critical ซะเลยนะครับ ก็จะทำให้โจมตีก็อาจจะแรงอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะไม่แรงสุด แต่ว่าถ้าเกิดเล่นสายผสมแบบของผมนะครับ ก็คือต่อให้ไม่ติด Critical Rate นะครับ เราก็ยังโจมตียังพอได้อยู่นะครับ ก็ยังแรงอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดติด Critical Rate นะครับ มันก็จะแรงเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบสายแบบนี้ก็สามารถลองเล่นกันได้นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ที่ผมเล่นนะครับ ใครอยากเล่นแบบผมก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้โดยลิงก์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบประมาณเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ